ก็สวัสดีนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีเปลี่ยน PIN ใน Shopee นะครับผมในการถอนเงินนะครับจาก Shopee ซึ่งเรามีรายได้นะครับจาก Shopee ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Shopee Social Partner หรือจากการขายนะครับพอมีรายได้เกิดขึ้นมานะครับผมเราก็เข้าไปถอนในกรณีที่เราลืมรหัส PIN นะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนรหัส PIN ของเราได้ง่ายๆครับเพื่อนๆในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาแนะนำโอเคก่อนที่จะไปดูกันก็ฝากเพื่อนๆนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันให้เราเข้าไปที่ Shopee นะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปที่ไอคอนรูปคนด้านล่างนะครับที่เขียนว่าชั้นนะครับกดเข้าไป ก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับแล้วไปที่ร้านค้าของฉันนะครับแล้วก็เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับผมตรงนี้จะมีเมนู Seller Balance กดเข้าไปครับ พอเพื่อนกดเข้ามานะครับมันก็จะมาหน้า Seller Balance นะครับผมให้ไปที่ฟันเฟืองด้านบนนะครับผม จากนั้นนะครับเราก็จะเห็นเมนูเปลี่ยนรหัส Seller Balance PIN นะครับผมกดเข้าไปครับ พอเรากดเข้ามานะครับเบอร์โทรศัพท์ที่นะครับลงทะเบียนไว้กับ Shopee นะครับเขาจะโชว์ขึ้นมานะครับผมแล้วเขาจะส่งรหัสนะครับไปที่นะครับกล่องข้อความในมือถือของเราเราก็ไปเอารหัสตัวนี้นะครับมากรอกนะครับผม มากรอกใส่ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็กดถัดไปนะครับผมแล้วก็เนี่ยนะครับผมเราสามารถเปลี่ยนรหัสได้เลยเป็นตัวเลขนะครับเพื่อนๆเราก็ใส่ตัวเลขเข้าไปนะครับเอาที่เราจำได้นะจากนั้นนะครับเขาก็จะให้ใส่รหัส PIN อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะยืนยันรหัส PIN นะครับ เสร็จแล้วก็กดยืนยันนะครับผมเรียบร้อยครับเพื่อนๆสำหรับวิธีการเปลี่ยน PIN นะครับเวลาเราถอนเงินนะครับพอเราถอนเงินนะครับเขาก็จะให้ยืนยันรหัส PIN ตัวนี้นะครับผมถึงจะถอนเงินได้นะครับโอเคนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับมือใหม่ทุกๆคนนะครับผม ก็สุดท้ายนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ